Baby shark do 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 do, baby shark do do.
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เราก็อยู่ที่ภูเก็ตเหมือนเดิมนะทุกคนเรายังไม่ได้ไปไหนที เพราะว่ายังไม่เสร็จสิ้นธุระของเราเลย ตอนเย็นวันนี้ก็จะพาเด็กๆไปเดินเล่นชมบรรยากาศยามเย็นซะหน่อยนะทุกคน เพราะว่ากลางวันก็คือแดดร้อนมาก ไม่พาเด็กๆออกไปไหนเลย แต่ว่าก็เดินไปเซเว่นไปซื้อของอะไรอย่างงี้อยู่นะ ก็รีบไปรีบกลับ แต่ตอนเย็นก็ไม่มีแดดแล้วมันก็ร่มๆเนาะ ก็ไม่มีแดดอย่างเงี้ยก็พาเด็กๆออกไปเดินเล่นซะหน่อย อยู่แต่ในห้องมากๆก็อุดอู้เนาะไปซื้อกับข้าวมากินกันนะทุกคน โรงแรมตรงนี้เบลก็มาเป็นครั้งแรกเนาะทุกคน คือก็โอเคนะ โรงแรมเบลว่าก็โอเคสะอาดสะอ้านดี แล้วก็เตียงก็คือ perfect สำหรับเบล เพราะว่าเตียงมันไม่แบบ มันเป็น3เตียงที่มันติดกัน แล้วนอนสบายด้วยนะทุกคน เราก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกอ่ะจะตกเตียง เมื่อก่อนที่เบลไปกรุงเทพอะรอบที่เบลมารอบแรกอะมากับเด็กๆ คือไปกรุงเทพแล้วเตียงมันสูงมาก นอนทีเนี้ยนอนลูกก็นอนด้วยกัน3คนใช่ไหมเนี่ยเบลก็นอนผวาทั้งคืนว่ากลัวลูกจะตกน้องอดินก็คือหมุนเป็นเข็มนาฬิกาเลย หมุนแบบหมุนหนักมาก คือไม่ได้นอนเลยก็เอาผ้ามาปูผืนนึง เอามาปูแล้วก็พาลูกมานอนพื้น ถึงนอนได้ไม่งั้นนอนไม่ได้จ้ะ เราก็เลยเลือกโรงแรมที่แบบเตียงมันโอเค เบลก็มาเจอโรงแรมนี้คือเตียงมันใช่เลยเบลก็เลยจองไปเลยค่ะ ตอนแรกอะเบลว่าจะบินจากเตหะรานไปลงที่กรุงเทพนะทุกคน แล้วก็ต่อเครื่องจาก กรุงเทพไปสุราษฎร์แล้วก็แบบให้แม่มารับอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าจะไปอย่างนั้นเอา แต่ว่าก็คิดไปคิดมาก็ดูค่าตั๋วเครื่องบินจากกรุงเทพไปสุราษฎร์แล้วมันก็พอๆกัน เพราะว่าเบลก็ต้องแวะมาทำธุระให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวไปหาแม่มันจะได้ไม่ต้องมีอะไรมากมายไงทุกคน เพราะว่าบ้านแม่ก็คือมันไม่สะดวกสบายนะบางที แม่แกอยู่ในสวนยางใช่ไหม แต่ว่าถ้าเบลไปจริงๆเบลก็ไปเช่าบ้านอยู่นั่นแหละ เบลจะไม่ได้พาเด็กๆไปอยู่ในสวนยางหรอก เพราะว่าเราเคยพาไปอยู่ในสวนยางแล้วมันไม่ค่อยสะดวกสบายกับเด็กๆเท่าไหร่ เบลก็เลยแบบเอาความสะดวกสบายให้ลูกเป็นหลักเนาะ ถามว่าทำไมเบลอะถึงพาลูกมาด้วย แล้วทำไมไม่ให้พ่อบ้านดูลูกอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเบลก็มาทำธุระมันจะได้สะดวกสบาย คืออยากจะบอกเลยว่าลูกไม่ติดพ่อเลยทุกคน ลูกติดเบลมาก จะนอนจะกินจะอะไรก็แล้วแต่ อยู่กับเบลทั้งหมด คือเล่นกับพ่อก็เล่นนะ พ่อก็แบบเล่นกับพ่ออะไรเงี้ย คือเล่นกับพ่อมีพ่ออยู่ก็ดี แต่ว่ามีแม่อยู่ดีกว่า คือยังไงก็แม่หมด น้องอดินเนี่ยเบลบอกว่าให้อยู่กับพ่อเนาะ พ่อจะได้พาไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวไปสนามเด็กเล่น มันจะได้สบาย เบลก็จะมากับน้องอนาอย่างเงี้ย แบ่งกันคนละคน แต่ก็คือไม่เอาร้องไห้ ร้องไห้หนักมาก คืองอนเราหนักมากก็เลยต้องพามาด้วยทุกคน พามาเบลก็จะเราก็ประสบการณ์รอบแรกที่เรามาเมืองไทยก็คือทำให้เราแบบว่า ระวังมากขึ้นว่าไม่อยากให้ลูกไปแบบนั้นแบบนี้ไม่ปล่อยลูกมาก ถ้าปล่อยมากเดี๋ยวก็ไม่สบายอีก เบลก็เลยไม่ค่อยปล่อย แดดร้อนๆเนี่ยก็จะไม่พาลูกออกไปข้างนอกก็ใส่หมวกเอาหมวกมาด้วยนะทุกคนเอาหมวกมาด้วยเอาเสื้อผ้าที่แบบว่าทั้งหนาวทั้งร้อนนะเอามา standby ด้วยฝนตกเราก็ดูพยากรณ์อากาศก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนาะคือเราต้องระวังไว้ทุกวิถีก้าวล่ะ เห็นลูกป่วยทีไรแล้วใจมันแฝวทุกทีเลยก็สงสารลูก วันนี้เบลก็เลยพาเด็กๆมาเดินตลาดทุกคน มันก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆลามไลท์มันเขาเรียกว่าลามไลท์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่แหล่งช้อปปิ้งหรือว่าเป็นที่คนมาทานร้านอาหารก็จะมี ซุ้มขายของอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีดนตรีมีโต๊ะให้เรานั่ง เบลก็จะซื้อกับข้าวแล้วก็เอาไปกินที่โรงแรมแล้วกัน กินแล้วก็จะได้แบบว่า ล้างอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันเลย เพราะว่าเบลก็ต้องมีงานที่จะต้องทำต่อ เด็กๆก็จะได้ enjoy อยู่ในห้องสบายๆ ถ้าไปนั่งกินข้างนอกเดี๋ยวฝนมันตกนู่นนี่นั่นแล้วเราก็มาที่บ้านดีกว่าเนาะ เพราะว่าเบลกลับมาถึงบ้านรู้ไหมทุกคน ฝนมันก็ตกเลยนะเดี๋ยวก็โชคดีที่ว่าเรากลับมาทัน เขาก็มีอาหารให้ขายหลากหลายมากทุกคน โอ้ยคันมันอยู่ iran มีจังซี่ดี โอ้ยเบลไม่กลับมาเลยค่ะ <laughs> ที่ iran ก็คืออยากกินอะไรเราก็ต้องทำกินเอง ไม่ทำก็ไม่ได้กินนะคะ แต่ว่ามาที่เมืองไทยเราก็มาเดินชี้ๆสั่งๆจ่ายเงินแค่นั้นจบจ้ะ คืออร่อยทุกอย่าง everything ค่ะ คืออันเนี้ยเบลอยากกินมากทุกคน มันก็จะเป็นไก่บาร์บีคิวเนาะ มันจะเป็นซอสหวานๆฉ่ำๆ เอาสับปะรดไปย่างด้วย โอ้ยเลิศเลอมากค่ะ กำหนดระยะเวลาเบลที่เบลจะมา ที่เมืองไทยนะทุกคน ตอนแรกเบลบอกว่าจะมา2เดือนใช่ไหม แล้วคราวนี้เบลก็รอฟังอยู่ว่าแม่จะเป็นยังไง แม่คุณหมอเขาจะนัดผ่าวันไหน เพราะว่าแม่บอกเบลอยู่ที่ ตอนที่เบลอยู่ที่ iran ก่อนที่เบลจะจองตั๋วแม่ก็บอกว่าจะได้ผ่าจริงๆ เพราะว่าหมอก็ถามว่าอยากผ่า เขาก็จะนัดคิวให้อะไรเงี้ย เขาบอกงี้เขาเหมือนจะได้ผ่าจริงๆ เพราะว่าเขาพาแม่เบลไปเอ็กซเรย์หลายรอบมาก เขาก็ถามว่าจะให้ผ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือแกก็บอกว่าจะได้ผ่าจริงๆ เบลก็เลยจองตั๋วมา แล้วคราวนี้แม่ก็บอกว่าเขาก็นัดไปอีกวันอังคารวันที่10อ่ะ เขาก็นัดแม่เบลไป แล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ไปหานะ ไปคุยกับหมอที่แบบหมอจะผ่าตัดจริงๆ ก็เป็นหมอใหญ่จะเป็นหมอเฉพาะทาง เขาก็เลยบอกเรื่องค่าใช้จ่ายทุกคน แม่เบลอ่ะเป็น กระดูกสะโพกมันผุใช่ไหมทุกคนมันผุแล้วแบบมันเหมือนมันใช้งานไม่ได้แล้วมันก็เจ็บเวลาที่เราลุกนั่งเดินอะไรเงี้ยเราก็เดินไม่ค่อยไหวมันก็เจ็บมาก แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนใหม่กระดูกสะโพกสองข้างของแม่ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเขาบอกว่าค่าใช้จ่าย บัตรทองเรามีสิทธิ์บัตรทองค่าผ่าตัดค่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้จ่ายแต่เราจะได้จ่ายค่าอุปกรณ์แล้วก็เพื่อพวกแบบว่า สะโพกสองข้างที่เราเอามาเปลี่ยนใหม่ แล้วคุณหมอก็ดูใบเอ็กซเรย์ของแม่ล่าสุด เบ้าสะโพกก็แหว่งไปข้างหนึ่งแล้วเขาก็บอกอย่างนี้นะทุกคนเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเบ้าสะโพกใหม่ด้วยเขาบอกอย่างนี้แล้วแม่ก็เลยถามเขาว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันเท่าไหร่แกก็อยากรู้เนาะ แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า สะโพกสองข้างน่ะเขาจะเปลี่ยนให้น่ะข้างละ 10,000 บาทเพราะว่ามันต้องสั่งทำจากต่างประเทศเขาบอกอย่างนี้ สั่งทำจากต่างประเทศก็คือสะโพกข้างละ 10,000 บาทเขาบอกนะแล้วเบ้าสะโพกที่เราจะต้องเปลี่ยนอันนั้นอะพีคสุดเลยทุกคนเบ้าสะโพกมันอาจจะเป็นกระดูกอ่อนที่แบบมันต้องทำพิถีพิถันเบลก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเบ้าสะโพกน่ะ 50,000 บาททุกคนอุ้ยแม่เบลโทรมาหาเบลก็คือแบบใจเสียมากแล้วแกก็โทรมาเล่าให้ฟังเบลก็อยู่เมืองไทยแล้วนะเพราะเบลยังไม่รู้แน่ชัดหรอกว่าแม่จะได้ผ่าหรือเปล่าแต่ว่าเบลแกบอกเบลอะเบลแกบอกว่าได้ผ่าแน่นอนได้ผ่าแน่นอนเบลก็เลยจองตั๋วมาพอจองตั๋วมาพอได้ยินเรื่องค่าใช้จ่ายก็คือรวมทั้งหมดค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายมันก็ประมาณ 70,000 เนาะทุกคนตอนแรกเบลคิดว่ามันจ่ายแค่ 2-3 หมื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณหมอที่บอกว่าที่เราจะผ่าตัดให้เราอ่ะเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะผ่าจริงๆก็คือคุณต้องรอนะเพราะว่าคิวมันไม่ว่างเลยแต่ว่าเขาก็พูดกับแม่เบลตอนแรกว่าจะจองคิวให้เราก็ไม่รู้หรอกเบลคิดว่าถ้าจองคิวให้มันก็น่าจะแบบเร็วได้เร็วอย่างเงี้ยคือแม่ก็เจ็บมากใช่ไหมล่ะทุกคนเจ็บมากชนิดว่าได้ใช้ไม้เท้าเดินได้อันนู้นอันนี้คือคิดว่าจะได้ผ่าเร็วเบลก็คิดอย่างนี้เบลก็เลยจองตั๋วมาก็คุยกับแม่แม่ก็ไม่รู้เนาะไม่เคยเรื่องผ่าตัดแกก็คิดว่าคงจะได้ผ่าเร็วแหละเพราะว่าหมอก็เรียกไปตรวจบ่อยแล้วเขาก็แบบเหมือนจะผ่าให้อะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยจองตั๋วมาพอจองตั๋วมาปุ๊บวันที่10แม่ ไปคุยเรื่องค่าใช้จ่ายพอรู้ว่าค่าใช้จ่ายใน 70,000 แล้วคุณหมอที่ เป็นคุณหมอเฉพาะทางเขาก็บอกว่า ถ้าจะผ่าจริงๆอ่ะเราก็ต้องรอนะรอไปถึงวันที่ 23 พฤษภาปีหน้าเขาบอกอย่างนี้เบลนี่ได้ยินแบบว่าพฤษภาปีหน้า ก็คือแบบ <laughs> ช็อกไปเลยทุกคน คือมาแล้วโอ้ยเรามาแล้วเราคิดว่าจะได้ผ่าเร็วเพราะว่าแม่ก็เจ็บมาก ชนิดว่าแบบมันเป็นแบบเจ็บมากหรือว่าคนมันก็คงจะมีคนอื่นที่เจ็บมากกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่กรณีฉุกเฉิน ถ้าแบบจะไปหาหมอจริงๆต้องนัดผ่า แล้วเบล บอกแม่ไปหาหมอบ่อยแม่ก็ไปหาหมอบ่อยบ่อยมาก ไปที่คลินิกไปคุณหมอวิทูลนะทุกคนเขาก็บอกว่าไม่ต้องผ่าไม่ต้องผ่า แต่พอเบลกลับไปเมืองไทยปุ๊บแม่ก็คือแบบทรุดลงหนักมาก ชนิดว่าเดินไม่ได้หรือต้องใช้ไม้เท้า เดินเหินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ตอนที่แม่ไปหาเบลอะที่ หนองบัวลำพูอันนั้นยังเดินทางคนเดียวไม่ต้องใช้ไม้เท้ายังได้นะทุกคน แต่ว่าพอเบลกลับมาอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งได้ใช้ไม้เท้าแบบทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเบลคิดว่าคุณหมอเห็นคุณแม่เบลอะเป็นแบบนี้เขาน่าจะผ่าให้แล้วแหละเบลคิดอย่างเงี้ยเบลคิดว่ามันน่าจะผ่าได้เร็วแล้ว ไม่รู้เนาะว่าบ้านเราเขาต้องจองคิวนาน ไม่รู้เหมือนกันไม่เพราะว่าไม่เคยไปหาหมออะไรแบบนี้เลย นอกจากคลอดลูกเท่านั้นแหละทุกคน แล้วก็ไปหาหมอเป็นไข้อย่างเงี้ยเราก็ไปแค่กินยา แต่ผ่าตรงผ่าตัดไปกระดูกอะไรเงี้ยเบลไม่เคยรู้คิดว่าเขาจะจองคิวแบบอาทิตย์อาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้ผ่า คิดว่าอย่างนี้เบลคิดว่าอย่างนี้เบลก็เลยมาแล้วเป็นไง คือเขาบอกว่าให้รอเป็นปีหน้า ก็เราก็ได้มาแล้วอะทุกคนเราก็ทำอะไรไม่ได้ คือก็ถ้ามาแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมาแล้วก็ เราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ เราก็ทำธุระอย่างอื่นก็ได้อย่างไปทำใบขับขี่ก็ได้ หรือว่า เราไปทำอย่างที่เราต้องการก็ได้ เพราะว่าแม่ยังไงก็ต้องรอเจ็บคือถ้าจะผ่าจริงๆ หรือว่าถ้าเรารอของแบบว่าโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลรัฐบาลไม่ไหว เราก็ต้องไปผ่าที่คลินิก แต่ว่างบประมาณมันก็จะขึ้น 200,000 300,000 เราก็ไม่ค่อยไหว ก็เลยแบบ แม่ก็เลยว่างั้นก็รอยังไงก็ต้องรอแหละ เพราะถ้าไม่รอก็คือเราก็ทำอะไรไม่ได้ แม่ก็คงจะรอต่อไปอะนะทุกคนเบลก็สงสารแม่นะ คือโทรไปหาแม่ก็คือ แกก็นั่งอย่างเดียว แล้วก็เวลานอนอย่างเงี้ย ก็เจ็บก็ทรมาน แต่อาจจะมีคนอื่นที่ทรมานมากกว่าเราด้วยซ้ำ เนาะ ก็มันก็ต้องเป็นไปตามคิว แต่ว่าเบลมาแล้วเบลก็ทำอะไรไม่ได้ พอคุณหมอพูดแบบนี้ก็คือเขาก็เป็นคนผ่าเนาะทุกคนเราก็จะไปแบบคะยั้นคะยออะไรก็ไม่ได้อีกละ คือจะไปหาหมอคลินิกหรือผ่าคลินิกก็เป็น 2-3 แสนเหมือนที่คุณหมอวิทูลเคยบอก เราก็งบเราก็ไม่ถึง เราก็เลยแบบ ตอนแรกเบลชวนแม่ว่าให้ไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูไหมไปด้วยกัน แต่ว่าแม่ก็เลยแบบว่าถ้าไปตรงนู้นมันก็ต้องเข้าไปตรวจเหมือนเดิมเหมือน step เดิมก็คือไปตรวจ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 แล้วเขาก็จะนัดคิวให้ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้คิวไหมอะไรเงี้ย ถ้าไปก็คือแม่ก็ต้องแบบว่า นั่งเครื่องนะทุกคนแกเดินไม่ได้เลยนะแล้วเบลต้องแบบมีลูกด้วย2คนคืออย่างที่ทุกคนคาดการไว้เป๊ะคือทำไมไม่ฝากลูกไว้กับพ่อเพราะพ่อก็ดูแลลูกไม่ติดพ่อเบลก็จะไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็ไม่สบายเนาะ คือเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอแม่ก็เลยบอกว่างั้นรอก็รอตอนแรกจะไปหนองบัวลำพูตรงที่หลวงตาผ่าตัด แต่ก็คือไปแล้วก็คงจะเหมือนเดิมแหละก็เลยเอาตามที่แม่สะดวกเบลก็เลยเอาตามที่แม่ สะดวกว่าแม่อยากจะไปแบบไหน เอาแค่นั้นเลยเบลก็เลยโอเคไม่เป็นไรถ้าอยากรอเราก็รอตรงนั้นก็ได้ รอที่สุราษฎร์นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเบลก็เดี๋ยวเบลก็จะเสร็จธุระตรงนี้ก็จะไปหาแม่เหมือนเดิมก็จะไปอยู่กับแม่เหมือนเดิมแต่ว่าเบลก็จะให้เอารถแม่น่ะมาเรียนขับรถแล้วก็ไปสอบใบขับขี่แล้วก็ทำ พวกที่เบลบอกนำเข้าสินค้าอะไรใบอนุญาตนำเที่ยวอะไรสักอย่างของเบลอะเบลก็จะทำให้แบบให้มันเรียบร้อยไงทุกคนถ้าแม่ไม่ได้ผ่าแบบนี้เบลอาจจะอยู่แค่เดือนเดียวเพราะว่าอยู่ไม่ถึง2เดือนเพราะบอกพ่อบ้านแล้วว่าแม่ได้คิวผ่าปีหน้าแต่คือมาแบบคือเราคิดว่าจะได้ผ่าแหละแต่พ่อบ้านนางก็ไม่ว่าอะไรหรอกนางก็บอกว่าถ้าแบบผ่าปีหน้าก็ดีเหมือนกันจะได้มีเวลาเก็บเงินให้มากขึ้นนางก็บอกอย่างนี้ ก็เลยแบบถ้าไม่ได้ผ่าจริงๆเธอก็อยู่แค่เดือนเดียวนางก็บอกอย่างเงี้ยนางก็บอกเบลแค่เดือนเดียวแล้วเธอก็ไปสอบใบขับขี่สากลใบขับขี่ของเธอให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมา iran จะได้เวลาที่ไปส่งลุงส่งลูกเงี้ยก็จะได้ขับรถไปเลยไม่จะต้องไม่ลำบากนางก็บอกงี้ถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องให้มันเสียเที่ยวเธอก็ไปอยู่กับแม่แล้วก็ไปทำใบขับขี่ให้มันเรียบร้อยทำใบอนุญาตอะไรให้มันเรียบร้อยเนาะแล้วค่อยกลับมา iran นางก็บอกงี้ก็ดีเข้าใจที่แบบว่าพ่อบ้านนางไม่งอนนางไม่อารมณ์เสียแล้วนะทุกคนคือเราก็เล่าให้ฟังตามความจริงเบลก็ดูอยู่ว่าพ่อบ้านจะพูดว่ายังไงนางก็แบบไม่อารมณ์เสียนะทุกคนคือแปลกตาไปเลยป้าดปอบตัวใดเขานั่งจ้า คือปอบตัวไหนเข้าคะแบบคือเบลเตรียมตัวไว้แล้วว่าถ้าเล่าให้ฟังเนี่ยผัวต้องด่าแน่เลยผัวต้องแบบว่าแบบนั้นแบบนี้พูดทำสรรหาคำมาพูดแน่เลยแต่พอได้ยินคำนางพูดนางบอกไม่เป็นไรเป้ยเบลนี่แบบว่าอะไรวะอะไรเงี้ยพ่อบ้านพูดคำว่าไม่เป็นไรนางก็บอกว่าถ้ามาแล้วไม่ต้องให้มันเสียเที่ยวก็ไปทำอย่างอื่นแทนแต่ว่าก็กลับไปอยู่กับแม่เหมือนเดิมเนาะนางก็เลยบอกกับเราอย่างนี้ทุกคนนางไม่บ่นเราเลยนางไม่แบบงอนเหมือนเดิมป้า เราก็แบบเลิศเลออยู่นะผัวก็คือเปลี่ยนไปมากจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะว่าวันนั้นก็คือเราทะเลาะกันหนักมาก <laughs> คือเราก็ใส่ไปเต็มแม็กเบลใส่กระสุนไปเต็มแม็กเลยนะทุกคนอัดทุกอย่างพูดทุกอย่างที่เราอยากพูดก็คือเอาให้มันแบบเต็มเหนียวเลยนางก็คือฟังแล้วก็อึ้งไปเลยจ้ะกับคำพูดของเบลก็เลยคงจะแบบฟังไปแล้วก็ความคิดก็คงจะเปลี่ยนไปเนาะใจเย็นๆกันทั้งคู่แบบนี้แหละทุกคนมันจะเราก็แบบว่าคุยกันเหตุผลให้ฟังคุยกันด้วยเหตุผลไม่ต้องแบบว่าโวยวายทะเลาะอันเนี้ยมันจะอยู่กันได้นานมันจะไปกันได้สวยแล้ว แต่ละฝ่ายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไง คือแบบใจเย็นกันทั้งคู่ไม่ต้องแบบ ช่างมันคำว่าช่างมันเถอะนี่มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ถ้าปล่อยได้ก็คือเราต้องปล่อย ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากคิดนู่นคิดนี่มันไม่ดี มันไม่อย่าไปคิดเบลเองยังไม่ค่อยคิดเลย ก็ช่างมันเถอะเบลก็พูดกับตัวเองอย่างนี้ตลอด และมันก็ผ่านมาได้กับทุกครั้งก็คำว่าช่างมันเถอะมันผ่านมาได้ตลอดทุกคนนี่แหละเบลก็ถึงยึดคำว่าช่างมันเถอะเบลถึงอยู่ได้แล้วก็ไม่เครียดอะไรมาก วันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะ กินข้าวอิ่มก็พาเด็กๆอาบน้ำเข้านอนพักผ่อนกายาพรุ่งนี้ลุยงานต่อสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ